ครับสวัสดีครับพบ Excavator Boy ครับนี่ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนี่ครับ ผานอู่รุ่งราวินครับ ใหญ่เราว่ามีเวลาครับ นะครับผ่านไปหนึ่งปีครับทุกอย่างปกติเหมือนครับบ่ขาดบ่ฉีกครับ นี่ครับผมใส่มาหนึ่งปี ทุกอย่างปกติไม่ขาดไม่ฉีก นี่ครับลักษณะของมันครับ มันจะเกิดทั้งสี่แหละครับ มันจะตั้งเป็นเงาเป็นเงานี่ครับ นี่ครับ อ่าเราว่าว่านั่นครับ นี่ครับ มันจะตั้งเป็นเงาเป็นเงาเลยนะครับบ่ขาดเลยครับ ประมาณนี้ครับ เอาพอละเข้ามานี่มานี่ มานี่ มัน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 เรียนแล้วเด้เออ ยางเร็วยางเขา